คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ผืนป่ากำลังมองคุณอยู่ ไม่ใช่สายตาของสัตว์ป่า ไม่ใช่สายตาของนักเดินไพร แต่เป็นสายตาของเจ้าของที่แท้จริง ที่นี่ช่องเงาสะท้อน พ็อดแคสต์ที่จะใช้เรื่องผีเล่าเรื่องคน วันนี้เราจะพาคุณเดินทางเข้าไปในป่าลึก สถานที่ซึ่งความโลภของมนุษย์กำลังจะปลุกเงาที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาทวงคืน คำถามที่น่าสนใจก็คือ ถ้าคุณกล้ารุกที่เขา คุณเตรียมใจไว้หรือยังว่า เขาจะทวงคืนอะไรจากคุณ เรื่องนี้เริ่มต้นที่ บ้านผาหมอก หมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอย่างสงบสุข ในอ้อมกอดของเทือกเขา ชาวบ้านที่นี่ผูกพันกับป่า พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเคารพธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าเจ้าปู่ ผืนป่าศักดิ์สิทธิ์ท้ายหมู่บ้าน ที่ซึ่งคนเฒ่าคนแก่สั่งห้ามเด็ดขาด ว่าห้ามใครล่วงล้ำเข้าไปเด็ดขาด ความสงบสุขที่ยาวนานหลายชั่วอายุคนกำลังจะจบลง เสียงของเงินตราดังกว่าเสียงคำเตือนเสมอครับ คุณอาทิตย์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่จากเมืองกรุง เดินทางมาถึงพร้อมกับแบบแปลนรีสอร์ทหรูระดับ หก ดาว เขาต้องการที่ดินที่สวยที่สุด และที่ดินผืนนั้นคือที่ดินที่ติดกับป่าเจ้าปู่ มันเป็นความเจริญนะผู้ใหญ่ ชาวบ้านจะได้มีงานทำ คุณอาทิตย์พูดด้วยรอยยิ้มที่เย็นเยียบในที่ประชุมหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านพยายามทัดทาน เสียงของเขาสั่นเครือเล็กน้อย แต่ที่ตรงนั้นมันเป็นเขตเจ้าป่าเจ้าเขา เราไม่เคยยุ่ง เขาก็ไม่เคยยุ่งกับเรา คุณอาทิตย์หัวเราะเบาๆ <laughs> ยุค ห้าจี แล้วครับผู้ใหญ่ ผีสางที่ไหนจะสู้เงินในบัญชีได้ การกว้านซื้อที่ดินเริ่มต้นขึ้น ด้วยเงินที่หอมหวาน จนทำให้บางคนเลือกที่จะลืมคำสั่งเสียของบรรพบุรุษ เสียงเลื่อยยนต์ดังลั่น ป่าไม้เริ่มถูกถาง รอยตีนของรถแบ็คโฮขย่ำลงบนผืนดินที่ควรจะบริสุทธิ์ และในคืนแรกที่การก่อสร้างล้ำเข้าไปในแนวเขตป่าต้องห้าม เงานั้นก็ปรากฏ คนงานกะดึกกลุ่มหนึ่งกำลังจุดไฟผิง ทันใดนั้น ไฟทุกดวงในแคมป์ก็ดับพรึบพร้อมกัน เสียงเลื่อยยนต์เงียบ เสียงจิ้งหรีดเงียบ ทุกอย่างเงียบสนิท เงียบจนน่าขนลุก และพวกเขาก็ได้ยิน เสียง มันเหมือนเสียงคนแก่ กระซิบดังมาจากทุกทิศทางรอบตัว คืนที่กู สิ้นเสียงนั้น กลิ่นเหม็นสาบ กลิ่นเหมือนดินชื้นผสมกับซากสัตว์ก็โชยปะทะใบหน้า คนงานคนหนึ่งส่องไฟฉายออกไป และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องกรีดร้อง ตรงแนวต้นไม้ที่เพิ่งโค่นยืนอยู่ ร่างสูงใหญ่ดำทะมึน ไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ มันคือรากไม้ เถาวัลย์และดินโคลนที่ก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างคล้ายคน และที่น่ากลัวที่สุด คือดวงตาสองดวงที่แดงก่ำเหมือนถ่านไฟกำลังจ้องมองมาที่พวกเขา นิ่ง
คนงานหนีตายกันอลหม่าน เช้าวันต่อมา เครื่องจักรกลหนักถูกเถาวัลย์รัดพันแน่น จนบิดเบี้ยวผิดรูป ข่าวลือเรื่องผีเจ้าป่าแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว คุณอาทิตย์หัวเสียอย่างหนัก เขามองว่านี่คือการกลั่นแกล้งของชาวบ้านที่ไม่พอใจ ไร้สาระ จ้างคนเพิ่ม ทำงานทั้งวันทั้งคืน ฉันจะดูซิว่าผีมันจะเก่งกว่าเงินได้ยังไง คืนนั้น เขากางเต็นท์นอนคุมงานด้วยตัวเอง เพื่อพิสูจน์ เที่ยงคืน เสียงลมหยุดกระทันหัน บรรยากาศอึดอัด หนักอึ้ง และกลิ่นเหม็นสาบนั้นก็กลับมาอีกครั้ง คุณอาทิตย์คว้าปืนลูกซอง ตะโกนลั่น ออกมา คิดจะมาป่วนฉันเหรอ ไม่มีเสียงตอบ แต่พื้นดินใต้เท้าเขาสั่นสะเทือน เขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างยืนอยู่ข้างหลังเต็นท์ เขาหันขวับ และเขาก็ได้เผชิญหน้ากับมัน ผีเจ้าป่าตนนั้น มันไม่ได้ยืนอยู่ที่แนวป่าอีกแล้ว มันยืนอยู่ตรงหน้าเขา สูงใหญ่จนบดบังแสงจันทร์ ดวงตาแดงก่ำนั้น ไม่ได้สะท้อนความโกรธแค้น แต่มันสะท้อนความโลภที่อยู่ในใจของคุณอาทิตย์เอง มึง เอาไป มึง ต้อง คืน เสียงนั้นไม่ได้ดังจากปาก แต่ดังก้องอยู่ในหัวของเขา สิ่งสุดท้ายที่คุณอาทิตย์เห็น คือรากไม้ขนาดใหญ่ ที่พุ่งตรงเข้ามาหาเขา
เรื่องของคุณอาทิตย์จบลงที่ตรงนั้นครับ บ้างก็ว่าเขาเสียสติเดินหายเข้าไปในป่า บ้างก็ว่าเขาถูกป่ากลืนถิ่น แต่ที่แน่ๆ โครงการรีสอร์ทหรู ก็กลายเป็นโครงการร้าง นี่คือจุดสำคัญของเงาสะท้อนครับ เราจะไม่หยุดแค่ความกลัว แต่เราจะถอดรหัสว่าเงานี้สะท้อนปัญหาอะไรในตัวเรา ผีเจ้าป่าที่เราเห็น แท้จริงแล้วคืออะไร ในทางจิตวิทยา มันคือจิตสำนึกร่วมของชาวบ้าน ความกลัว ความโกรธ และความรู้สึกถูกคุกคามที่สั่งสมจนกลายเป็นพลังงานบางอย่างที่ปกป้องผืนดินของพวกเขา แต่ในทางสังคมศาสตร์ ผีตนนี้คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของความขัดแย้งระหว่างทุนนิยมสุดโต่งกับการเคารพทรัพยากรธรรมชาติ คุณอาทิตย์คือตัวแทนของความโลภที่ไม่สิ้นสุด การมองเห็นทุกอย่างเป็นเพียงสินค้าและกำไร เขามองไม่เห็นคุณค่าของวิถีชีวิตดั้งเดิม เขาไม่เคารพความเชื่อของคนในพื้นที่ เขาคือผู้รุกราน ผีเจ้าป่า จึงเป็นเงาสะท้อนของผลกระทบที่เราสร้างขึ้นเอง เราทำลายธรรมชาติ เราเหยียบย่ำชุมชน และเราก็สร้างปีศาจตนนี้ขึ้นมา จากความละโมบของเราเอง ผีตนนี้ก็คือความโลภของคุณอาทิตย์ที่หันกลับมาทำร้ายตัวเขานั่นเองครับ
เรื่องเล่าในวันนี้ ไม่ได้สอนให้เรากลัวป่า แต่สอนให้เรา เคารพป่า และเคารพ คนที่อยู่กับป่า ผีในป่าลึกตนนี้ อาจไม่ได้ต้องการชีวิตใคร เขาเพียงแค่ต้องการทวงคืนความสมดุลที่ถูกทำลายไป เงาสะท้อน ในวันนี้จึงถามเรากลับมาอย่างตรงไปตรงมาว่า ทุกวันนี้ ความเจริญที่เรากำลังไล่ล่า ความสำเร็จที่เรากำลังไขว่คว้า มันกำลังสร้างผีตนไหน ให้กับสังคมของเราบ้าง ความโลภที่ปิดหูปิดตา อาจทำให้เราเพลิดเพลินกับเสียงของเงินตรา จนกระทั่งวันหนึ่ง เราอาจจะต้องได้ยินเสียงกระซิบจากพงไพร ชัดเจนเกินกว่าที่เราจะรับไหว แล้วคุณล่ะครับ เงาที่คุณเห็นในวันนี้กำลังสะท้อนความโลภที่ซ่อนอยู่ในใจคุณหรือเปล่า สวัสดีครับ นี่คือ เงาสะท้อน ใช้เรื่องผี เล่าเรื่องคน